มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวภาพยนตร์เรื่อง 4 ป่าช้า ซึ่งเป็น 4 เรื่องสั้นในภาพยนตร์สยองขวัญ 1 เรื่องนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาทำการรีวิว แต่ไม่ได้สปอยแบบเต็มเรื่องเนื่องจากภาพยนตร์กำลังเข้าฉายอยู่นั่นเองนะครับ แต่ว่าจะมีการหยิบเนื้อเรื่องย่อ และจะวิเคราะห์เพิ่มเติมสรุปใจความเพิ่มเติมเล็กน้อย อาจจะมีสปอยบ้างบางส่วน เดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวเป็นเรื่องๆจากเรื่องแรกถึงเรื่องที่ 4 เดี๋ยวผมขอให้คะแนนก่อนแล้วกันนะครับ ผมให้คะแนนรวมเรื่องนี้อยู่ที่ 7 เต็ม 10 นะครับ ก็จะมีตอนที่ชอบและไม่ชอบคละคละกันไป เริ่มจากเรื่องแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับนั่นคือเรื่องจินที่นำแสดงโดยพี่เจ๋งบิ๊กแอดนะครับ เรื่องจินเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของครอบครัวมูซา มูซาเนี่ยมีภรรยาที่มีชื่อว่ามาเรียม แล้วก็ลูกสาวอีกหนึ่งคน หลังจากที่มูซาเนี่ยได้ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านเกิด หลังจากที่พ่อของเขาเสีย ครอบครัวของเขาก็ตกอยู่ในอันตรายเพราะเจอกับยินที่กำลังมาสิงสู่ ครอบครอง และพร้อมจะพรากทุกอย่างไปจากเขาหนทางสุดท้ายที่มูซาเนี่ยจะสามารถช่วยเหลือครอบครัวของเขาได้ คือต้องเข้าไปทำพิธีกรรมบางอย่างในป่าช้า และมันเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมนุษย์หน้าไหน กล้าทำมาก่อน ซึ่งตัวของมูซาเนี่ยก็ต้องช่วยเหลือครอบครัวที่ถูกยินเนี่ยเข้ามารุกรานนะครับด้วยการที่เขาต้องเข้าไปในโลกวิญญาณ เพื่อจัดการกับยินตัวนั้นนั่นเอง ในตอนยินนี้นะครับสำหรับตัวผมแล้วมีความชอบมากกว่าไม่ชอบนะครับ แม้ว่าเรื่องราวมันจะไม่ค่อยมีอะไรมากมาย ด้วยจากสเกลเนี่ยมันถูกบีบให้มันสั้นเป็น1ตอนใน 4 แต่ความสยองขวัญเนี่ยความลี้ลับ ความน่ากลัวของตัวยินเนี่ยมันก็มีอยู่นะครับในเรื่องนี้ ผมเนี่ยค่อนข้างจะสงสารตัวละครอย่างมาเรียมที่เป็นเมียของมูซานะ เธอเนี่ยต้องซวยเพราะจำเป็นต้องย้ายมาอยู่ในบ้านหลังนี้กับมูซา ซึ่งเธอเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักๆของยินเลยนะครับ ยินตัวนี้เนี่ยมันต้องการเอาเธอเนี่ยไปอยู่ด้วย ในตอนที่เธอเนี่ยถูกกระทำเป็นตอนที่ผมเนี่ยไม่ค่อยจะเห็นหนังไทยที่ทำอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเห็นฉากแบบนี้เนี่ยในต่างประเทศ ซึ่งก็ต้องบอกว่านักแสดงคนที่มารับบทเป็นมาเรียมนะครับผมดูจากหน้าตาที่สวยแล้วก็น่ารักของเธอแล้วเนี่ยก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมยินเนี่ยมันต้องการตัวของเธอไปนั่นเอง เรื่องนี้จะมีส่วนที่มันเป็นความสยองขวัญความน่ากลัวแล้วก็มีบู๊แอคชั่นนะครับ แต่มันก็เล่าอะไรได้ไม่ค่อยมากมายนะครับผมแล้วก็เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นด้วยบริเวณที่มันค่อนข้างจะแคบๆ ก็คือมีบ้านมีป่าช้า แล้วก็มีมัสยิดนะครับ มันเลยดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันมีเวลาได้ปูเรื่องไปมากกว่านี้เนี่ยมันก็อาจจะสยองขวัญมากกว่านี้ก็ได้ แต่ผมรู้สึกว่าอารมณ์มันก็จะคล้ายกับเรื่องของแขกเรื่องแดนสาบที่ต้องสู้กับยิน ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้าน แล้วก็มาเจอยิน ต้องมาเจอกับเรื่องราวแปลกๆ สุดท้ายก็ไปหาคนมาจัดการกับมัน มันก็จะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ และก็ต้องชื่นชมการแสดงของพี่เจ๋งบิ๊กแอดด้วยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยดูแกแสดงละครเนี่ยรู้สึกว่าแกยังเล่นแข็งๆอยู่ แต่พอมาดูภาพยนตร์เรื่องนี้ในฉากพูดฉากดราม่าหรือ dialogue ต่างๆที่คุยกับคนในครอบครัว ก็ถือว่าเล่นเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ แม้ว่าบทพูดบางบทเนี่ยมันจะค่อนข้างเหมือนละครไปหน่อย ในฉากที่เขาต้องการจะแบบปกป้องครอบครัวอะไรประมาณนั้น อย่างที่บอกไปครับตอนจินนี้ถ้าต้องให้คะแนนเป็นตอนๆผมให้อยู่ที่ประมาณ 6 หรือ 7 นะครับ ตอนต่อไปครับ Miracle หลายๆคนคอมเมนต์ว่าตอนนี้เป็นตอนที่ทุกคนนั้นงงมากที่สุด แต่สำหรับตัวผมนะครับ ผมกลับชอบตอนนี้มากที่สุดเลยครับ มันอาจจะไม่ได้ perfect มากที่สุดนะ มันอาจจะงงแบบที่ทุกคนนั้นได้บอกไว้ได้คอมเมนต์เอาไว้ แต่ผมรู้สึกว่าการนำเสนอของเรื่องนี้เนี่ยมันมีมิติที่น่าสนใจ และมีความลุ้นมีความสยอง ตัวของปีศาจหรือผีเนี่ยที่มันอยู่ในตอนนี้เนี่ยมันทำให้เราอยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วมันคืออะไรกันแน่ แต่ด้วยความที่ว่าสเกลเนี่ยมันค่อนข้างแคบนะครับ ไม่รู้มันกี่นาทีนะ แต่ว่ามันสั้นน่ะ มันก็เลยนำเสนอได้ประมาณนี้ เรื่อง Miracle นะครับ เป็นเรื่องราวของชาคริตที่เขานั้นสูญเสียภรรยาสุดที่รักของเขาไปอย่างกระทันหัน เขาจึงสวดอ้อนวอนต่อพระเจ้า เพื่อขอชีวิตเมียของเขานั้นกลับคืนมา แต่ไม่ได้มีเพียงแค่พระเจ้าเท่านั้นที่รับฟัง แต่มีบางสิ่งบางอย่างได้ยินคำขอนั้น อีกทั้งตัวของชาคริตเขาต้องแลกอะไรบางอย่าง อยู่ที่เขาจะกล้าหรือไม่ ซึ่งต้องบอกว่าเรื่องย่อที่ถูกปล่อยออกมามันค่อนข้างจะกำกวมนะ และเนื้อหารู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยเหมือนในตัวภาพยนตร์นะครับ สรุปอีกทีนึงแล้วกัน เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของชาคริตนะครับที่เขาสูญเสียภรรยาของเขาไป เนื่องด้วยจากการกระทำของเขาเองนี่แหละ แต่เขาเนี่ยด้วยความที่เขานับถือคริสต์นับถือพระเจ้านะครับ เขาก็เลยอ้อนวอนต่อพระเจ้าว่าขอให้เมียของเขาเนี่ยกลับคืนมาได้ไหม หลังจากนั้นเนี่ยเมียของเขาก็กลับคืนมาจริงๆนะครับผม เรื่องย่อได้บอกเอาไว้แล้วว่าบางครั้งเนี่ยพระเจ้าอาจจะไม่ได้ฟังคำขอ แต่มีสิ่งลี้ลับบางอย่างที่ฟังคำขอนั้น หลังจากนั้นตัวของชาคริตเนี่ยก็ได้เจอกับเรื่องราวแปลกๆ หลังจากที่เมียของเขาได้ฟื้นกลับคืนมานั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะได้ดูตามพล็อตเรื่องของฝรั่ง หรือหนังต่างๆที่คนตายไปแล้วฟื้นกลับคืนมาแล้วไม่ใช่คนเดิมใช่ไหมแต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยที่หลายๆคนงงเนี่ยมันสับสนตรงที่ว่าชาคริตเนี่ยเขาตัดสินใจทำอะไรกันแน่ เพราะฉากบางฉากอยู่ดีก็เปิดมาชาคริตเนี่ยถือปืนไล่ยิงคนไปทั่วเลย แต่ในตอนกลางเรื่องจู่ๆก็กลับมาฉากเดิม ในฉากที่ชาคริตกำลังจะทำแบบนั้น แต่เขาก็ไม่ได้ทำ เมียเขากลับฟื้นคืนมา ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยที่ไปดูแล้วงงว่ามันตัดสลับไปสลับมา มันเป็นอารมณ์เหมือนการตัดสินใจเนี่ยว่าเขาไม่เชื่อในพระเจ้า และเขาอยากจะทำสิ่งนั้น คืออยากจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างไปเลย แต่สุดท้ายเนี่ยเขาเลือกที่จะไม่ทำเพราะว่าเมียของเขาเนี่ยฟื้นกลับคืนมาก่อน และนอกจากฉากพวกนี้ที่มันทำให้คนดูงงแล้วนะครับ มันก็จะมีฉากที่ flashback ไป flashback มา ว่าเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตอนที่ถูกผีกระทำเนี่ยมันถูกจริงๆไหมหรือเป็นเพียงแค่ความฝันของชาคริตซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้ามีโอกาสได้เล่าแบบเต็มๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเรียงไทม์ไลน์ทุกคนได้ฟังกันแบบเข้าใจแบบง่ายๆผมคิดว่าตัวหนังเนี่ยสามารถเรียงไทม์ไลน์แบบให้คนดูเนี่ยดูเข้าใจง่ายได้นะแต่ว่าเขาเลือกที่จะนำเสนอแบบนี้นะครับความสยองขวัญของเรื่องในตอนนี้เนี่ยตอน Miracle นะครับมันจะอยู่ตรงที่หลังจากที่ปนัดดาภรรยาของชาคริตเนี่ยฟื้นกลับคืนมาและเธอเนี่ยต้องการอะไรกันแน่และจะทำอะไร ซึ่งเรารู้ได้แน่นอนแหละว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ได้เอาปนัดดาเนี่ยกลับมาอย่างแน่นอน แต่มันต้องเป็นอะไรบางอย่างที่กลับมาอาจจะเป็นแบบสิ่งชั่วร้ายที่เข้ามาอยู่ในร่างของปนัดดา หลังจากนั้นเนี่ยครอบครัวของชาคิดเนี่ยก็ต้องเจอกับอะไรแปลกๆพวกนี้ ซึ่งฉากเหล่านั้นเนี่ยที่ปนัดดาเนี่ยกลับมาในรูปแบบของที่ไม่ใช่คนแล้วเนี่ยมันก็เลยดูแบบมีหลายๆฉากที่มันค่อนข้างจะน่ากลัวลุ้นระทึกแล้วก็สยองขวัญอยู่นะครับแต่ผมตลกอยู่ฉากหนึ่งตลกตรงที่ในตอนที่ไอ้ดวงวิญญาณผมคิดว่ามันน่าจะเป็นซาตานนะเพราะว่าถ้าเป็นแบบพระเจ้าน่าจะเป็นซาตานมากกว่าด้านมืดอะไรประมาณนั้นมาจัดการกับทุกคนในครอบครัวแล้วเนี่ยตอนที่เขานั่งทานข้าวกันอยู่แล้วยกมือเนี่ยมันไม่สามารถยกออกจากโต๊ะได้ตรงนั้นผมรู้สึกว่าบริบทของคนที่แบบพยายามขัดขืนอะไรเงี้ยมันดูตลกไปหน่อยแต่ตัวผีผมว่ามันโอเคละมันมีความน่ากลัวมีความแย่ๆอยู่แล้วนะครับด้วยความที่ว่าคนที่รับบทเป็นปนัดดาก็คือคุณลักกมลปินโรจน์กิตตินะครับเธอก็เป็นนักแสดงที่เราก็เห็นเธอเล่นหลายๆเรื่องอยู่แล้วมีฝีมืออยู่แล้วพอมาเล่นเป็นแบบถูกผีเข้าอะไรเงี้ยมันก็ทำให้รู้สึกว่านักแสดงคนนี้เขาเล่นดีเนาะเรื่องนี้ผมค่อนข้างชอบนะครับอาจจะเห็นต่างจากหลายๆคนที่ไม่ชอบเรื่องนี้นะแต่ไม่อยากให้มาทำเป็นตอนยาวนะเพราะว่าถ้าตัดสลับไปสลับมาเล่นเป็นตอนยาวผมว่ามันจะงงไปหน่อยแต่เล่นเป็นตอนสั้นอย่างเงี้ยมันพอเข้าใจได้มันพออ๋อตรงนี้เป็นตรงนี้ต่อจากตรงนี้เรียบเรียงแบบสลับไปสลับมามันโอเคอยู่แต่ถ้าเป็นตอนยาวนะโอ้โหไม่อยากจะคิดเลยครับอ่ะอันนี้เป็นตอนที่ผมชอบมากที่สุดครับผม Miracle ตอนต่อไปครับที่ชอบซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าน่าจะเป็นตอนที่สั้นที่สุดใน4เรื่องนี้แล้วและเปิดมาแบบไม่ได้มีที่มาที่ไปเลยก็คือ2พี่น้องนะครับปันกับป้อนเนี่ยถูกแก๊งค้ามนุษย์นะครับผมจับแล้วพวกเธอทั้งสองคนเนี่ยหนีรอดมาได้จากคนเหล่านั้นแต่ว่าพวกเธอเนี่ยหนีเข้ามาในป่าซึ่งก็ไม่รู้ว่าไอ้ตำนานป่านี้มันคืออะไรกันแน่ในหนังไม่ได้บอกเอาไว้นะครับซึ่งมันเป็นป่าช้าเป็นป่าที่มีคนตายในป่าไม่เพียงแค่นั้นนะครับผมตัวเรื่องเนี่ยก็จะถูกดำเนินไปนอกจากผีในป่าที่จะโผล่มาฟุบฟับฟุบฟับให้สองพี่น้องเนี่ยได้เห็นแต่ก็ยังมีคนร้ายที่ตามมาจับตัวทั้งสองคนนี้เพราะกลัวว่าถ้าทั้งสองคนนี้ไปแจ้งตำรวจพวกเขาจะซวยก็เลยทำให้ปั้นกับป้อนเนี่ยต้องหนีทั้งคนร้ายและต้องหนีผีด้วยในตอนนี้จริงๆแล้วมันนำเสนอได้ค่อนข้างเยอะนะถ้าเขาเล่าที่มาที่ไปของตัวละครก่อนแต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นหนังสั้นน่ะก็เลยเล่าได้ประมาณนี้แต่ผมคิดว่าถ้ามันตัดพวกฉากที่วิ่งหนีผีเดี๋ยวผีโผล่มานู่นผีโผล่มานี่โดยที่เราไม่รู้ว่าผีมันต้องการอะไรกันแน่หรือเราเข้าไปลุกล้ำในป่าแล้วมันก็แค่มาหลอกเฉยๆแต่ก็เข้าใจอารมณ์ของผีนะเหมือนมันอยากจะมาหลอกมันอยากจะมาช่วยมันอยากจะทำให้สองพี่น้องเนี่ยกลับมาเจอกันหรือมันมาช่วยจัดการคนร้ายอะไรอย่างนี้แต่ด้วยความที่ว่าการถ่ายทำมันอยู่เพียงแค่ในป่าเท่านั้นนะครับก็เลยทำให้รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยมันสั้นไปหน่อยถ้าเกิดว่าสามารถเล่าได้ยาวกว่านี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่โอเคเรื่องนึงนะครับผมพอเรื่องมันก็โอเคนะสองพี่น้องหนีมาจากพวกค้ามนุษย์หนีเข้าไปในป่าช้าคนร้ายตามเข้ามาในป่าช้าแล้วก็เจอผีมันเป็นพล็อตเรื่องที่เล่าได้ค่อนข้างโอเคอยู่เหมือนกันตอนนี้ก็เป็นอีกตอนหนึ่งที่ผมเฉยๆนะครับผมไม่ได้มีชอบหรือไม่ได้ชอบอะไรแล้วมันก็เป็นตอนหนึ่งที่ค่อนข้างจะมืดด้วยนะครับผมผีโผล่มาฟึบฟับฟึบฟับตอนสุดท้ายนะครับผมต้องตาป่าช้าแตกตรงนี้ค่อนข้างจะสปอยนิดนึงนะครับผมสำหรับคนที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วต้องตาป่าช้าแตกเป็นเรื่องราวของเด็กสาวนะครับที่มีชื่อว่าต้องตาเธอเนี่ยเป็นเด็กสาวที่หูหนวกแล้วก็เป็นใบ้ เรื่องย่อบอกแบบนี้นะครับหูหนวกและเป็นใบ้แต่จริงๆแล้วคนหูหนวกอาจจะไม่ได้เป็นใบ้ก็ได้เพราะว่าต้องตาเนี่ยเธอกรีดร้องได้นะในเรื่องเรื่องย่อบอกว่าเธอได้หายสาบสูญไปนะครับแต่จริงๆแล้วในตัวหนังไม่ได้พูดถึงเลยว่าเธอหายไปไหนจู่ๆก็มาพบว่าเธอนั้นเสียชีวิตโดยคนที่พบเนี่ยก็คือเพื่อนๆใหม่ของต้องตาที่ต้องตานั้นได้มาเล่นด้วยนั่นเองหลังจากนั้นเนี่ยวิญญาณของต้องตานะครับก็ออกมาปรากฏให้ทุกคนนั้นได้เห็นเพื่อต้องการให้ตามหาคนร้ายที่กระทำกับเธอเหมือนต้องการจะมาทวงความยุติธรรมนั่นเองเรื่องนี้ดำเนินเรื่องโดยกลุ่มเด็กนะครับผมกลุ่มเด็กทั้ง4คนที่เป็นเพื่อนกันเดี๋ยวจะพูดถึงสิ่งที่ชอบในเรื่องนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะไปเฉลยตอนหลังนะครับผมจะมีสปอยนิดนึงเกี่ยวกับในตอนต้องตาป่าช้าแตกต้องบอกว่าในตอนต้องตาป่าช้าแตกเนี่ยมันเป็นจักรวาลพี่นาคนะครับและได้มีการพูดถึงพี่นาคภาคที่5ที่กำลังจะมีในอนาคตนี้ด้วยเดี๋ยวไปพูดถึงความเชื่อมโยงตอนหลังนะขอพูดถึงสิ่งที่ชอบกับไม่ชอบก่อนนะครับสิ่งที่ผมชอบเนี่ยก็คือด้วยความที่เรื่องนี้นะครับผมล้วนแต่เป็นนักแสดงเด็กจะมีนักแสดงที่เล่นได้ค่อนข้างดีจะเป็นฉากที่กลัวฉากที่ต้องใช้อารมณ์ร้องไห้ต้องยกให้นักแสดงหลักๆนะครับผมอย่างน้องแตงกวานะครับที่รับบทเป็นปลายฟ้าซึ่งน้องแตงกวาเนี่ยเราจะได้เห็นเล่นเราจะเห็นผลงานของน้องเนี่ยในหลายๆเรื่องนะก็ตั้งแต่ Murderer ฆาตกรรมอีหยังวะแล้วก็โปรเจกต์ล่าสุดก็คืออนาคตนะครับซึ่งน้องเป็นคนที่การแสดงเนี่ยเล่นได้ดีมากๆเลยนะครับฉากที่ต้องกลัวต้องร้องไห้เนี่ยถือว่าโอเคแล้วก็ดีมากๆอีกคนนึงนะครับผมเนี่ยคือน้องเจ้าคุณนะครับจากเรื่องสงครามสมรสนะครับในบทของปนดนั่นเองแม้ว่าจะเป็นนักแสดงเด็กแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ถือว่าเล่นได้โอเคมากๆเว้นแต่ฉากที่ใช้คำหยาบค่อนข้างเยอะอันนี้ผมรู้สึกว่าผู้กำกับอาจจะให้อิมพอไว้หรือเปล่าเพราะว่ามันเหมือนมีไดอะล็อกที่พูดสวนกันแบบบางทีก็ฟังไม่รู้เรื่องนะครับเหมือนให้มันเป็นธรรมชาติหรือมั้งให้น้องเล่นๆไปเลยแบบพูดให้มันเหมือนเป็นการคุยกันด่ากันปกติแต่มันมีฉากพวกนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเลยรู้สึกว่าตัวละครเนี่ยเป็นเด็กไปหน่อยแต่ก็อ่ะพอเข้าใจได้เพราะว่าปกติคนทั่วไปเด็กรุ่นประมาณนี้ก็อาจจะพูดจาแบบนี้แล้วแต่พอมันอยู่บนสื่อเดี๋ยวผมรู้สึกว่ามันฟังแล้วมันไม่ค่อยลื่นหูนะครับผีในเรื่องนี้ไม่ค่อยน่ากลัวนะครับอารมณ์ก็ประมาณพี่นาคเลยเพราะว่าเรื่องนี้ได้ผู้กำกับพี่นาคเลยมากำกับนะครับผีไม่ค่อยน่ากลัวแต่ว่าฉากลุ้นฉากระทึกว่าผีจะโผล่ไหมไม่โผล่ไหมอะไรเงี้ยมันก็บิวให้ทำให้เกิดความหลอนได้อยู่พอสมควรนะครับสิ่งที่ผมชอบไอเดียของผู้กำกับในตอนนี้จะเป็นไอเดียตรงที่สามารถดึงส่วนที่เป็นของพี่นาคเนี่ยเข้ามาในเรื่องนี้ด้วยตรงนี้จะพูดถึงจักรวาลของพี่นาคแล้วนะครับตรงนี้เป็นส่วนเนื้อหาของสปอยเล็กน้อยนะครับเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นในบริเวณหมู่บ้านเป็นสถานที่เดียวกันกับวัดในพี่นาคภาคแรกเลยนะครับเพราะว่าตัวละครของต้องตาเด็กสาวที่เสียชีวิตไปเนี่ยก็เป็นญาติของออสที่พี่นาคภาค3เนี่ยออสได้ไปบวชแล้วใช่ไหมแต่ไม่ได้มีการพูดถึงออสในภาคที่4ซึ่งในตอนต้องตาป่าช้าแตกเนี่ยออสได้ปรากฏตัวมาเป็นญาติของต้องตานะครับแล้วก็เขาก็สึกจากบวชแล้ว ไม่เพียงแค่นั้นนะครับผม อันนี้สปอยเลยก็คือตัวละครที่โผล่มาอีกอ่ะนั่นก็คือเฟิร์สกับบอลลูนนะครับแม้ว่าจะมาโผล่เพียงฉาก2ฉากเนี่ยแต่ก็ถือว่าให้ความ comedy อยู่พอสมควรนะทั้งสองคนนะครับผมมาปรากฏตัวในเรื่องนี้ด้วยมาร่วมงานศพของต้องตาในฐานะญาติของออสนั่นเองแล้วเขาได้มีการพูดถึงพี่นาคภาค5ด้วยนะครับได้มีการพูดถึงคุณโทว่าคุณโทเนี่ยไม่ได้มากำลังช่วยน็อตหรือว่าเนน็อตในอดีตเนี่ยเตรียมงานบวชอยู่นั่นเองถ้าใครจำได้ในเรื่องพี่นาคภาค4นะครับน็อตเนี่ยเขาอยากจะบวชแล้วเขาก็เจอผีพี่นาคเนี่ยในตอนจบอีกซึ่งมันดำเนินเรื่องไปแล้วว่ากำลังจะมีพี่นาคภาค5และบอลลูนเนี่ยก็ได้บอกว่าเจอกันแน่ถ้าจำไม่ผิดเขาพูดประมาณว่าเจอกันแน่อัลบั้มหน้าหรืออัลบั้ม5หรือเซต5อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละประมาณว่าเจอกันแน่พี่นาคภาค5นะครับผมขอไปวิเคราะห์พี่นาคภาค5ต่อเลยละกันว่าเขากำลังจะมีและเหมือนว่าโปรเจกต์ต้องตาป่าช้าแตกเนี่ยเป็นการเปรยๆเฉยๆว่ากำลังจะมีพี่นาค5ต่อจากนี้นะครับโดยที่เราอาจจะได้เห็นตัวละครที่เป็นกลุ่มเด็กพวกนี้เนี่ยไปโผล่ในพี่นาคภาค5ก็เป็นได้นะเพราะว่าในตอนจบต้องตาป่าช้าแตกเนี่ยตัวละครอย่างมาโนดนะครับผมเด็กรวบด้ามอบอันที่ใส่แว่นเนี่ยยังไม่ได้เคลียร์ปมกับวิญญาณของต้องตาเหมือนจะส่งต่อไปยังภาคต่อได้อีกซึ่งก็อาจจะไปรวมกับจักรวาลพี่นาคเลยก็เป็นได้หรือไม่ตัวละครมาโนดเนี่ยอาจจะมีการบวชเพื่อชดใช้ในสิ่งที่ตัวเองนั้นทำไว้ก็เป็นได้นะครับอันนี้ผมคาดเดานะว่าอาจจะไปโผล่ตรงนู้นก็ได้ส่วนพี่นาคภาค5เนี่ยเราอาจจะยังได้เห็นคุณโทอยู่ที่มาช่วยเตรียมงานบวชให้กับน็อตนะครับเพราะว่าบอลลูนกับเฟิร์สเนี่ยได้บอกเอาไว้แล้วส่วนออสเนี่ยอาจจะได้เห็นหรือไม่ได้เห็นก็ได้เพราะว่าเขาอาจจะกลับมาอยู่ที่นี่แล้วแต่ถ้าเขาไปกรุงเทพเนี่ยก็อาจจะมีบทของเขานะครับนอกเหนือจากตัวละครออสเฟิร์สบอลลูนที่มาโผล่ในเรื่องต้องตาป่าช้าแตกเราก็ยังเห็นหลวงตานะครับหลวงตาที่เอาพระนาคปกเนี่ยให้กับโหน่งในภาคแรกเนี่ยหลวงตาก็มาปรากฏตัวในต้องตาป่าช้าแตกด้วยซึ่งจริงๆแล้วปกติเนี่ยหลวงตาก็จำวัดอยู่ที่วัดแรกที่พระโหน่งนั้นบวชนั่นแหละนะครับไม่เพียงแค่นั้นครับผมสิ่งที่มาจากจักรวาลพี่นาคอีกก็คือพระนาคปรกนะครับที่อยู่ในคอของน้องเจ้าคุณนะครับที่รับบทเป็นสมรักเนี่ยน้องเนี่ยสวมพระนาคปกไว้อยู่ที่คอด้วย อย่างที่ผมได้บอกเอาไว้นะครับผมต้องตาป่าช้าแตกเนี่ยเหมือนมีการปูตัวละครไว้สำหรับพี่นาคในภาคหน้าด้วยผมก็คาดเดาว่าตัวละครเด็กๆเนี่ยอาจจะไปโผล่ในเรื่องพี่นาคภาค5ด้วยก็เป็นได้สำหรับเรื่องต้องตาป่าช้าแตกผีที่โผล่มาอะไรอย่างนี้นะครับผมไม่ได้รู้สึกว่ามันน่ากลัวนะก็รู้สึกว่าอารมณ์มันคล้ายๆกับพี่นาคเนื่องจากพ่วงกับพี่นาคนั่นเองแต่สิ่งที่ผมชอบความลุ้นระทึกของฉากที่เหมือนผีจะโผล่ไหมหรือไม่โผล่อะไรประมาณนั้นและชอบที่ดึงจักรวาลพี่นาคเนี่ยเข้ามาอยู่ในตอนนี้ด้วยนะครับทั้งหมดเป็นความชอบและไม่ชอบแล้วก็เป็นการวิเคราะห์นะครับผม4เรื่อง4ป่าช้าผมก็เลยให้คะแนนรวมๆอยู่ที่7เต็ม10นะครับเพราะว่ามีส่วนที่ชอบและไม่ชอบแล้วก็เฉยๆอยู่ในหลายๆเรื่องนะครับผมคละคละกันไป ทุกคนแหละครับผมชอบตอนไหนมากที่สุด ไม่ชอบตอนไหนมากที่สุด ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ ผมมั่นใจเลยว่าหลายๆคนเนี่ยต้องไม่ได้ชอบตอน Miracle มากที่สุดแบบผม แต่สำหรับตัวผมกลับชอบตอนนี้มากที่สุดแฮะแปลกดีเหมือนกัน เพราะส่วนใหญ่แล้วผมไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยหลายๆคนไม่ค่อยชอบตอนนี้นะครับ ทุกคนให้กี่คะแนนกับ4ป่าช้า ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวภาพยนตร์เรื่องฮาลาบาลาป่าจิตหลุด กับเรื่อง The Stone พาแท้คนเก๊ที่ปัจจุบันเนี่ยยังฉายอยู่ในโรงภาพยนตร์นะครับสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะไปดู 2 เรื่องนี้ไหม ก็สามารถไปฟังคลิปรีวิวของผมก่อนได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นแนะนำเอาไว้ให้ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ